แล้วครับผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับเส้นทางมุ่งหน้าสู่เมืองเงินไปที่ด่าน ห้วยโกนที่จังหวัดน่านครับเอามาถึงนี่ครับเมืองหงสานี่ครับตลาดเมืองหงสายังไม่เคยมาวันนี้ต้องพาเพื่อนๆไม่เอาดูตลาดหงสาครับ ที่สปป.ลาวข้างหน้านี่ก็เป็นโรงไฟฟ้าเมืองหงสาเนาะแต่ว่าตลาดในมีอย่างน่าสนใจหรือเปล่าเดี๋ยวพาไปเดินดูครับเป็นร้านใหญ่ๆแบบนี้เลยแต่ว่าข้างในมีอย่างของเมื่อกี้ดูมีของขายเยอะดีเนาะลองพาไปเดินดูครับ ตลาดแบบขึ้น
คนลุงเด่นใช่ไหมครับเนี่ย
อ๋อไม่แล้วครับ สบายดีสบายดี
คนไทยครับ
อ๋ออ้าว ทำงานที่ไหนครับโรงไฟฟ้าเหรออ๋อ
เดี๋ยวถามเพื่อนนี่ไปด่านอ่ะ
ไปด่านนี้ถ้าไปเส้นใกล้สุดก็ไปเลาะขึ้นหลังโรงไฟฟ้าครับ
ครับครับ ผมเคยมาอยู่ปีก่อนเดือนก่อน
ไม่สมมติเดี๋ยวนี้ คือตอนนั้นถามพาดว่าจะรับออก
ผมทำบทตอนเรามาเนี่ยผมทำบอกว่า จะออกที่เชียงของแต่ตอนนี้
ด่านนี้มันเป็นด่านน้อยครับมันไม่ได้ ก็คือเราเข้าจากทางไหนนอกทางนั้น
อ่ะ
นั่นนอเอาแล้วนะ
ไม่หมายถึงว่าผมมาจากเชียงของนะ
ใช่ใช่
แล้วเขา
ต้องกลับด่านเดิมนะส่วนใหญ่
โอ้
อย่างเพื่อนอย่างที่เจ้านายผมเนี่ยทำงานที่ ไอ้ที่นี่เหมือนกันใช่ไหมแล้วเขามาจากอุดรเนี่ยเขาออกนู้น
ครับ
ต้องออก ทางนี้ไม่ได้
ไกลมากนะ
สมมติว่า
ไกลมากเลยนะ
ยังไงถ้าหลงทางอะไรมา
เจ้าที่เขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นอาจจะเดินเสียค่าปรับอะไรเงี้ยได้ไหมอาจจะเสียค่าปรับได้หรือเปล่า
ไม่แน่ใจไม่เคยมีใครเคสอย่างงี้ไม่เคยใครกล้าเสี่ยงเลย
เหรอ
โอ้โหเราจะให้ตีกลับไกลมากเลยนะ กว่าจะผมจะตีไปเชียงของห้วยทรายนี่ก็700-800 โลอ่ะ
ครับ อ้อมมันไกลเลย
ไม่ได้ขับรถ <laughs> เดินตลาดก่อนดีๆนะครับดีๆนะครับไปเดินตลาด
ครับ
ครับครับ อ๋อถ้าข้ามไม่ได้นี่เป็นเรื่องเลยนะ เดี๋ยวเราจะฝืนไปถามดูไหมหรือไม่จะกลับถ้าย้อนกลับตอนนี้มันก็ไกลอ่ะ ไหนๆมาก็ต้องลองไปดูเนาะ
ขับรถไปไม่กี่กิโลนะ
ครับครับ
ลองถามดูได้เนาะ
เนาะ
ว่าเลยแล้วเวลาที่น่าจะเสียค่าปรับแล้ว
อ๋อ ยังไงนะ
ดูเวลาตรงนี้มันต้องมาทาง
อ๋อ งั้
จากนี่ไปด่านข้างหน้าเนี่ย ตรงพรุ่งเช้าเนี่ยประมาณชั่วโมงกว่า
นเราต้องนอนแถวนี้แล้วพรุ่งนี้เช้าเราเข้าไปถามหนึ่งที่ด่านอย่างงี้เนาะ
ครับ
ว่าให้ออกหรือเปล่าอย่างงี้เหรอ
ครับ
ถ้าเราไปถ้าเขาเสียค่าปรับถ้าเขาบอกว่าได้ก็ยอมเสียค่าปรับก็ได้อยู่นะเนาะ
ใช่ง่ายกว่า
พอจะได้รู้เลยถ้าไม่รู้ก็ตีออกไปเลยเนาะ โอเคขอบใจ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับว้ายน่ากลัว
แมลงนี่วะ
เอาไปถ่ายแมลงกันเลย
เริ่มปิดแล้วกัน
มาเดินดูกันครับว่าตลาด เมืองหงสามีอย่างพ่อง โอ้ถ้าได้ย้อนกลับจริงโคตรไก่เติบเลยครับจากเมืองหงสามุ่งหน้าสู่ โอ้โหหมดค่าน้ำมันรถอีกเป็น 3,000 นั่นแหละครับ แล้วก็ขับรถอีก2 วันนั่นแหละทั้งที่จะถึงบ้านแล้ว นี่มีพักโอ้ยผมใจไม่ดี เฮ้ยมดฮี ที่นี่ไงที่นี่เนี่ยนึกว่าเขามากินมดฮีนี่นะมดฮี กล่องเท่าไหร่ครับนี่
กอง5,000 3กัน10,000
3 กล่องนี่40 บาทนะมาคนที่นี่เอามาให้อย่างกินครับ
เฮ็ดหยังก็ได้ไปคั่วใส่ไข่
พ่อจะใครเนาะ ผมไปทางลาวใต้เขาบอกคนลาวใต้เขาไม่กินอันนี้เฮ็ดอันนี้ไอ้ซื้ออย่างก็มดอย่าง
มดหีมันให้
อ๋อมดไทยอ๋อกินนี่ครับ ก็น่าเอาอยู่นะเนี่ยเอาไปดองส้มเนาะ เดี๋ยวต้องขึ้นไปล่ามาดู40 บาท
ไข่มดแดง
ครับโอ้มดแดง อันนี้น้ำสั่งกันนี่ อ๋อน้ำต้มหอย มาตะกี้ นี่ขายจังไหนครับนี่
3 กอง 10คือกัน
3 กอง40 บาท3 กองเดี๋ยวยังขึ้นไปเดี๋ยวถามทีมงานที่มาทำกันก่อน <laughs> เดี๋ยวถ้าไม่ได้ออกข้ามด่านคงได้กินแถวเนี้ยเดี๋ยวจะมาอุดหนุนอยู่ครับ ขอเดินแป๊บหนึ่ง เนาะ ใบอย่างเนาะนี่ พักแว่นบอกครับเนี่ย
ผักแมนผักปง
เอาไปเห็นอย่างครับ
ไปหนึ่งกับอ้อกับแก้ว
อ๋อ ครับ ปลาไหลก็มีครับ เดี๋ยวผมจะมาซื้อมนหีอยู่3 กล่อง40 บาทเดี๋ยวขึ้นไปล่าดองเลยครับ ดองเป็นไข่มนหีดองอร่อย เรามาดูตรงนี้หน่อย เป็นตลาดเมืองหงสาเนาะถ้าโรงเรียนออกด่านไม่ได้นี่ ผมว่ามีภารกิจอะไรที่มันแย่ จะอะไรเกิดอะไรขึ้นหนักมากนะครับ แมงจอนต้องรอติดตามครับ ป่า กุ้ง โอ้ตรงนู้นป่ากระทิงเยอะเลยอ่ะ นั่นน่ะ นี่ลองดูฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวเดินฝั่งนี้ดูก่อนครับ ฝั่งนู้นมีปลากระทิงเยอะเลย เผื่อเจอของแซ่บๆโอ้มีแมงตัว นี่ ปลา อีสังครับนี่
พัน
ปลาพันเนาะปลากองเท่าไหร่ครับ โอ้ไข่ด้วยนี่เนาะ
เจ้าแม่นแล้วไข่
เนี่ย มีไข่ด้วยนะโอ้ กองละ40 บาทครับอันนี้ แมงน้อย
เหนียว
แมงอีนิ้ว
เหนียว
เหนียว
แม่อย่าเตอะ
ไหว อุ้ย อันนี้เอาไปให้จะกินอุ้ยน่าใจน่ากลัว
ไปครัวก็ได้
เป็นแต่ แน่40,000นะไม่ไหนนะทีมงานเราไปไหนเดี๋ยวให้ทีมงานเราดู เผื่อมีอะไรจะซื้อกินครับ ขอบใจเด้อผู้สาวเมืองดูก่อนครับตลาดเมืองหงสาครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมเอาไข่มนหีเนี่ยเนาะมนหีผมว่า เวิร์กโอ้นี่ ปลาบู นี่ใบสั่งครับนี่
ผักสั่งไง
ผักสังเอาไปให้ยังกิน
กินอะไรหนึ่งซุป
อ๋อไปกินนึ่งกับซุป ไปแกงเนาะ ครับ แกงใส่ไข่มดแดงก็ได้อ๋อ อันนี้ก็พัน10,000ก่อน10,000 40 บาท ไปเยอะอยู่นะไข่มดแดง ไปหาทีมงานก่อนทีมงานอยู่ทางนู้นข้างหน้าตัวนี้ไข่มดหี่ อันนี้คือกันบอกขายเท่าไหร่ครับ
3 กอง10,000
อ๋อไข่มดหี่
แม่นแล้ว
นี่แสบอยู่อดอง
แซ่บ
เดี๋ยวจะมาเอาอยู่ แสบอยู่
เบิ่งนั่นก่อน
ฮะ
เบิ่งแนวทางที่กลับบ้าน
ป้าเดี๋ยวเขารีบเดี๋ยวเขาเดินตลาดสิเดี๋ยวเขาจะมุ่งหน้าที่ด่านเลยครับว่าเขาจะให้ว่ายังไงถ้าไม่ว่ายังไงเราต้องกลับไกลเติบเลยล่ะ คืนนี้ต้องมานอนหงสามั้ง มานอนนี่
มันบ่ว่าจังไดสิซื้อปลาดมกนี่
ปลาลาดนะ กุ้ง โอ้ลายสวยๆครับเนี่ย สวยๆ
กุ้ง
เอาบ่ไทยฮูก็ลองเอ้ยเอาเด้อ
เอาให้ยังกินนะครับนะ
ตำเจว
ตำแจว
ตำเจวใส่ขิงแล้วก็กินใบ
ไปเฮ็ดที่บ้านได้ปะ <laughs> ซื้อแล้วให้จ้างให้เฮ็ดได้ปะ
ได้
ตำแจวอ่ะ
กุ้งน้ำธรรมชาติเฮาอันแซ่บ
นะครับน้ำเป็นเจนี่น้ำสั่งครับนี่
น้ำแกน
น้ำแกนอ๋อ เอากระเป๋าเดี๋ยวโดนแป๊บนึงนะครับ
เนี่ย
นี่ปลากระทิงเหรอป่ะ โอ้นี่นะ
เลี้ยวปลา
นี่ ไก่กระทิงแซ่บเลยแล้วเนี่ยปลาลาดเนี่ย
ตลาด
ขายจังไหนครับนี่
ดีๆ
มันดำนี่เนาะ
คุณน่ะตัวใหญ่คุณน่ะ
ไหน โอ้ ไก่กระทิงที่นี่ทำเป็นตัวสีดำดีเนาะ ปลาลาด ต้มล้ออะไรปอเนี่ย
ไว้มก
เนาะต้มยำเนาะ
แซ่บหลาย
หิวข้าวแล้วแต่ว่าคิดยากเรื่องไงเนี่ยภารกิจของเรานี่เราจะข้ามด่านหงสาได้หรือเปล่าเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาเดินดูแป๊บนึง เดี๋ยวผมมาช่วยอุดหนุนเอาไข่มดก่อนนะ โอ้นี่ก็สวยครับอันนี้ไข่มดแดงครับไข่มดอันนี้ไข่มดอย่างไรนี่
ไข่มดแดง
มดแดง
แต่หังมันแม่นไข่น้อย
ครับ โอ้นี่
มดแดง
เอาไปอันนี้ไข่มกน้ำพริกต้มเหมือนกันบ้านเราเนาะโอ้นี่ดอกอย่างครับนี่
ดอกเตนจะเป็นดอกเตน
เอาให้ต้มกินบ่
กินบ่เป็น
เอากับ
กินดิบเลยบ่
อ๋อ
กับแจ่ว
กินดิบเลยบ่
บ้านเขา นี่บ้านเขาอย่างพอนี่
บ่มีบ้านบ่มี บ้านเฮาบ่มี
รสชาติเป็นยังไงครับคมๆบ่
บ่ขมส้ม
จักบาทเขานี่ จักกีบ8 บาท ต้องซื้อกินหรอบ่
กับน้ำพริก
ไปกินใส่ก็สั่นอัน
กินลองดูนะ
มีบ่
โอ้
มีเงินบ่มีเงินกีบมีบ่
มีเอาลองไปชิมเบิ่งดูมันซื้อยังเกาะ
แต่บ่กินแต่อันนี้มันกินได้หมดกัน
อ๋อแต่ไม่กินดอกมัน
บ่กินแต่อันขาวๆนะ
ขาวบ่กิน
เอา
เอาที่มันบ่ขาวพุ่นตัวอันนี้จังดีเนาะ
กินยี่มัน
2,000บ่
อันนี้ก็ซ้ำได้ซ้ำสาวน้อยแล้วเนาะ
กินยี่มันนอกๆมันหั่นน่ะ
ครับ กินอ๋อ ถ้าไม่บอกเนี่ยผมก็กินแต่อันไหนผมเอาเปลือกทิ้งกันเนี่ย
ไม่
นะ
บ่กินแต่ดอก
เออ
กินนี่กิน
กินทางนอกมันแม่น
กินทางใน
ต้นเป็นยังไงครับนี่
อันนี้ได้กินบ่
ต้นมันเขาไปทำบ้านนะ เดี๋ยวกินนี่
ต้นมันที่เขาไปทำบ้าน
แม่นหรอวะ
ต้นปุยกันนั่นเลยเออลุง
ไปเขาไปเรื่อยๆแล้วเขาไปเฮ็ดแปลน
ต้นใหญ่บ่
จ้ะ
ต้นปุยกันฮะ
ใหญ่
2,000บ่
บ่มีบ่เคย
อ่ะเดี๋ยวลองซิมดู ครับเดี๋ยวเดินฝั่งนี้หน่อยหนึ่ง
โอ้ยมะพร้าวสุก
แว่นเดี๋ยวผมจะซื้อไข่มดหี่ไปดองครับ โอ้ฝั่งนู้นของปลาเต็มเลยนู่นน่ะนู่นน่ะเห็นไหม นู่นไข่มดแดง แมงจิ้งหรีด เป็นๆเลยสดๆเลย ไข่เต็มท้องเลยครับดู
ข้าวสุก
ไข่มดแดง ไข่มดแดง อันไหนเขาได้พักอันนั้นเนาะ ไข่มดแดงครับแต่ว่าเอาไข่มดหี่ดีกว่าคนไทยมาอยู่ที่เมืองหงสาเนี่ยเยอะนะครับเพราะว่า เขามีโรงไฟฟ้าใหญ่มากวิศวกรไทยมาอยู่นี่เยอะเนี่ยคนไทยทั้งนั้นเลย ครับ โอ้เฮ็ดเนี่ยไปแก่งไงเนาะเฮ็ด
เนี่ยเมืองแรง
เฮ็ดลมน้อยนะเฮ็ด
ขาวกะ
ทดคอนขาวนะเท่าไหร่ครับเนี่ย
คนขาวเนี่ย
ของละ40 บาท
ไม่คือ ใช้บวชนอนพักอะไรนี่เอาซุ่มแสงเลย
นี่ลุมซื้อกันนะอยู่แม่เกี้ย
แกนเราได้นะ
อ้าว ใจไม่ดีเลยเนี่ยกลัวจะข้ามไม่ได้เนี่ย ถ้าย้อนกลับไป
ไกลเกินเนาะ
ไกลเกินอ่ะ เขาก็ถามอยู่ว่าจะมาทางนี้ไหมผมก็กะว่าไปจะไปแค่
โอนมา
เดียนเบียนฟูจะไปเวียดนามเอาไปมาเขาบอกมาเที่ยวหลวงพระบางก็เลยมาหลวงพระบางแล้วก็กะว่ากลับได้อยู่ เดี๋ยวเดินตลาดเสร็จรีบไปถามเลยเนาะ
ได้เขาออกทางนี้ก็ออกได้
ออกได้ไหมแต่ว่าตอนออกนะตอนผมมาจากแม่เชียงของอ่ะมันถามว่าจะให้ออกจะกลับด่านไหน ถ้าผมบอกว่าออกเนี่ยมันก็ให้ออกแต่ผมไม่บอกว่าผมไปกลับด่านเดิม
โอ้ครับด้านหนึ่งก็ต้องไปทางเดิมครับอย่างนั้นไม่ได้
ฮะ
ถ้าว่าออกโน่นต้องออกไปทางโน้นถ้าว่าออกทางนี้ก็ไปทางนี้เลยได้
โอ้
ไปถามเขาดูก็ได้
คือที่นี่เขาจะแปลก
อย่างนั้นถามตำรวจนั่นเลย
ไปถามที่ตมเนาะ ผมเคยถามบอกถ้าออกผิดด่านเขาบอกว่าออกเขาก็เคยบอกว่าออกได้แต่ว่าอาจจะโดนปรับ
นี่ถ้ามีตำรวจตำรวจที่ถามนี่ก็ได้เลยตำรวจจะป้อมไหนตรงไหนนี่ป้อมถามเลย
ไม่ต้องถามตมมั้งถามตมจะดีกว่ามั้งครับไปถามหน้าด่านเลยไหม
ไกลนานหน้าด่านอ่ะ จากตรงนี้ไปก็ขี่จนมืด
อันนี้ พี่เขาเป็นตำรวจหรือเปล่าเราถามความได้ไหมอย่างเงี้ย ขอบคุณหลายๆนะครับเมื่อกี้ลูกพี่น้องเขาบอกว่า ก็ลองไปดูเขาอาจจะปรับสักพันอะไรอย่างเงี้ยไปขอเขาอะไรก็อาจจะได้ ครับ <laughs> ส่งซิกในนี้เลยนะ <laughs> ขอบคุณนะพี่เดี๋ยวเดิน แป๊บนึงเดินแป๊บนึงครับ มาเดินตลาดแป๊บนึง ครับ เดี๋ยวเขาจะซื้อไข่มดหี่ไปดองกันได้ครับ มีปัญหามากเลยนะถ้าตอนเดี๋ยวผมจะไปนั่งไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าขั้นตอนวิธีการไม่แอลลาวเนี่ยต้องทำยังไงบ้างวิธีมาคือเขาจะบอกว่าคุณจะออกด่านไหนเราต้องแจ้งแต่คนลาวไปไทยอ่ะไม่ต้องแจ้งโอ้นี่มีสัตว์ป่าด้วยครับ ไข่มดแดงตัวใหญ่เลย โอ้มีไก่ป่าครับ กระรอกกระรอกมีเลย เพียบ ไข่ผึ้งขนม โอ้น้อยอะไรเนาะดำๆนะ นี่อย่างเนาะ สั่ง อะไรนะ มาข้ออ๋อมันหล่นเนาะ
เขาบอกว่าเนื้ออยู่ทางโน้นว่ะ
ไหน อ๋อโอ้ตลาดก็ใหญ่เนาะตลาดหงสานะครับ
เก็บเพื่อนกันนะ หลังมีฝั่งโน้นนะทางเนื้อ
อ๋อครับ นี่เป็นพวกโซนของอาหารสดครับ มกไก่มกไข่เนี่ยมกไข่
เอาหมอ
มกไข่เหรอ พอจันมาเป็นมกไข่ซื้อไปกำลังจะกินจะมาเขียว ได้เป็นมกไข่ นะครับตะกี้กู้ย้อนถึงการ ขาเดินข้ามฝั่งมาเนี่ย ก็จะสุดละ ข้ามฝั่งมาเจ้าหน้าที่เขาจะถามว่าจะกลับด่านไหนถ้าเราบอกว่ากลับห้วยโกนเขาก็ให้กลับเลยแต่ว่าถ้าเราบอกว่าจะกลับ เชียงของเราก็ต้องกลับเชียงของถ้ามาอันนั้นมันก็อาจจะ เป็นครั้งแรกผมไปดูในพันทิปไม่มีใครเคยเจอกรณีนี้ครับจะเป็น ตัวอย่างของการมาเที่ยวลาวว่าเวลา ออกพิดานจะเป็นยังไงวันนี้เราจะรู้กันครับต้องรอติดตามคลิปหน้าเนาะของการเดินทางครับ มีอย่างน้อย
ตอนนั้นมีก่อนอ่ะถ้ามีมันซื้อได้ซื้อลุงกวนไอ้ที่ผู้เอาไปพอ
ตำมันนุน ครับ โอ้ในแกงเห็ด
เออรู้เนี่ย
แกงเห็ดโอ้เห็ดนี่ครับอยากกินเลยเนี่ย กล่องละ10,000กล่องละ40 บาทครับ เดี๋ยวมาดูพอจัดมันมาซื้อนี่อยู่นี่พัดลมถ้าคนดูคลิปก่อนหน้าพัดลมในการเป่า นี่ทำกับข้าวนี่ตอนแรกป่ะ
จักบาทจักกี่
50,000 โอเคเนาะ200ต่อได้ยังไง
50,000
มันมีไม้อันไม้ป่ะครับเนี่ยให้พ่อลองสาธิตให้ดูหน่อยนี่เวลาการใช้งานนี่ เป่านี่ครับมันจะลมฟูฟูเลย
ถุงกระดาษ
เวลาจุดเตาหม้อกระทะโอ้เย็นถึงนี่เลยครับ นี่เวลาจุดหม้อกระทะนี่200อันละ200 บาท รถไอ้อันนี้อันน้อยอันใหญ่นี่อันใหญ่ด้วย พุ่น160พุ่น40,000พุ่น40,000กับคนละ100นะกันลง <laughs> อยากได้ โรงเรียนซื้อในรถไปเสียละ
เดี๋ยวก็มีค่าปรับหน่อยผู้
ไหน เอาเติมมันทีรถมีอันเดียวนี่บ่ อ๋อเหลืออันเดียวสุดท้ายพอดี
ท่านมีหอดเจ้า
<laughs> คนนี้มันกับเจ้านะ
บอก
ดูตรงนี้ต่อนิดนึงครับพัก เนาะ มีเครื่องเล่น วิทยุเทปด้วย แตงโมผักเนาะ ปลา โรงเรียนหิวข้าวแล้วครับเนี่ยข้าวเย็นไม่ได้กินข้าวเที่ยงกันครับรถมายาวเลยเดี๋ยวหาดูอะไรแบบกินแบบสะดวก แป๊บหนึ่งแต่ว่าอยากกินแกงเฮ็ดมากนะครับแกงเฮ็ดใส่ผักอีตูนี่เนาะ ผักใส่ผักอีตูเนี่ยแกงเฮ็ดอ่อนๆ รู้สึกอยากกินกับข้าวบ้านเรา ครับเดี๋ยวไปซื้อไข่มดก่อนไปซื้อไข่มดหน่อย ไข่มดหี่ ดองส้มครับเหมาะ เนี่ยเห็ดขาวๆเลยเดี๋ยวกลับไปอุดหนุนไข่มดหี่กัน ไหนเนาะไข่มดหี่เมื่อกี้3 กอง40 บาทครับนี่เจ้านี้เจ้านี้ เอาไปแป่งส้มครับ เอาซื้อไข่มดนะ เท่าไหร่ก็
อัน3 กอง 10,000หมดนี้สาว
เอา3 กองพอ
เอาหมดเลยว่ะ
ฮะมันจะกินมาเบิร์ด นี่มี แมง ห่อนแล้วแหละ
โอ้ย
40,000 กีบเนาะ คนทางนี้เราไปเฮ็ดอย่างกินครับนี่
ไปคั่วก็ได้
ไปคั่วก็ได้ไปก้อยก็ได้เนาะ
ครับ ก้อยก็ได้บ่ก้อยคือมดแดงนี่บ่
ก้อยคือมดแดง ก้อยคือมดแดงก็ได้
ครับ เดี๋ยวก็ไปซื้อมดแดงด้วยอันนี้ซื้อ 10,000 กีบครับ
มดแดงโพะตึมก็ได้
ครับ
เด้มดแดง
ครับเห็นอยู่เนาะขาวดีเนาะ สวยดี มันมีหลายเจ้ามดแดง เดี๋ยวดูก่อน อ๋อนี่พัก
เบอร์ริ้วเบอร์เฮากับปนกับ
ไม่เคยเห็นใบจังกว่าครับ
เครื่องปลาเบอร์มักริ้ว
ปักลิ้วอ๋อเข้าใจ ครับ
ซื้อแน่เพิงนี่เด้อ
ให้เพิ่งได้กินนะอันนี้ก็3 กอง 10,000ใน3 กอง40 บาทครับ มาเดินมาซื้อหน่อยเอานี้เอากองไหนก็ได้ครับกองหนึ่ง 10,000 10,000 40 บาทครับ ได้เยอะได้หลายอยู่ได้ อ้าวขอบใจครับได้ทั้งมดหี่ มดแดงโอ้พร้อมเดินทางแล้วครับเดี๋ยวเราต้องรีบเดินทางกันต่อผมจะมุ่งหน้าไปสู่เขาเรียกว่า ด่านตม.ที่เมืองหงสาครับเพราะว่าเรากลัวมีปัญหาในการข้ามด่านเนาะ เขาบอกว่าถ้ามีปัญหาจริงลุงเด่นก็อาจจะ ถ้าถามว่าใต้โต๊ะได้ไหมก็อาจจะถ้าออกได้ก็ดีครับเพราะย้อนกลับไป หลวงพระบางเนี่ยผมต้องใช้เวลาเดินทางประมาณ2 วันเนี่ยจะถึงหลวงพระที่เชียงของประมาณ2 วันครับตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองหงสา ย้อนไปหลวงพระบางโอ้โหวันนี้ก็วันค่ำครับมาจากหลวงพระบางมาถึงเมืองหงสาเนี่ยขับรถทั้งวันเลยถนนแบบดีมาก ยังไงก็ต้องกลับด่านนี้ให้ได้ลองดูว่าจะเป็นแบบไหนนะครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามนะครับใครมีโอกาสมาแอลก็ลองมาเที่ยวดูได้ตลาดเมืองหงสาข้างหน้าเป็นโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ของ ทางลาวนะครับ บรรยากาศตลาดเล็กๆนะครับก็ภารกิจวันนี้เราได้2อย่างนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวผมต้องรีบไปที่ด่านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ตลาดเมืองหงสาครับเวลาประมาณ5 โมงเย็นเนาะเด่นกลับมาถึง โรงไฟฟ้าหงสาครับ นี่มุ่งหน้าสู่เมืองเงินเราจะไปที่ด่าน ต้องรีบไปที่ด่านครับว่าเขาจะให้ผ่านหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้เขามา แจ้งออกที่เชียงของมาเชียงของออกเข้าเชียงของออกเชียงของนะแต่ว่า ภารกิจเรามันยาวต่อมาถึงหลวงพระบางเลยต้องมาออกที่เมืองหงสาจะได้พูดกันว่า การที่เรามาไกลๆแบบเนี้ย เราแจ้งมาเราจะออกเมืองห้วยทรายเนี่ยแต่เรามาออกเมืองหงสาเนี่ยจะออกได้หรือเปล่าต้องรอติดตามครับนี่ โรงไฟฟ้าหงสาครับโรงไฟฟ้าถ่านหินโอ้ใหญ่มากเลยเนาะ โอ้
หม้อต้มเหล้า
หม้อต้มใหญ่
มานั่นเราเนาะ
เขาต้มเหล้ากัน ประเทศนั้นทำเบียร์
ปะตุ้มปะเย็นลูก
เออ
ก็ยังตุ้มอ่ะ
ใหญ่ก็ได้
ตุ้มปะเย็นหนองหลวงอ่ะ
เนาะต้มปลาเย็น <laughs> ใหญ่ขนาดเนาะ นี่ครับ
ตุ้มปะเย็นหนองหลวงเรียกกันเนี่ย
เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ ตลาดเมืองหงสาครับโอ้เมื่อกี้ไปถ่ายคลิปมามีซื้อไข่มดแดงมี
3 ปียกเตื้อ
อาหารพื้นบ้านท้องถิ่นจะเป็นแบบไหนต้องรอคลิปหน้านะครับแต่คลิปนี้เราต้องรีบมุ่งหน้าสู่ด่านห้วยโกนครับเพื่อจะ ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ว่าจะให้เราข้ามจุดนี้หรือเปล่าถ้าบอกให้ข้ามนี่ภารกิจโรงเรียนเนี่ยหนาตึบเลยทีนี้ เราต้องย้อนกลับไปที่หลวงพระบางเมืองอุดมไซเข้าไปทางบ่อเต็นเข้าไปทางหลวงน้ำทาเหมือนเดิมครับแล้วก็กลับทางเชียงของก็น่าจะใช้เวลาอีกประมาณ2 วันถึงจะถึงนะครับ รอติดตามครับว่าจะไปไหนต่อกัน นะ มุ่งหน้าสู่ด่านห้วยโกนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เอา บรรยากาศตอน5 โมงเย็นเราจะเข้ามุ่งหน้าสู่เมืองเงิน
เมืองเงิน
บ่อแร่ถ่านหินหงสาอ๋อบ่อ ถ่านหินก็อยู่ข้างในเลยเนาะ
อยู่นั่นเลย
โอ้ไป มุ่งหน้าสู่เมืองเงินด่านหงสาครับถ้าข้ามได้ก็ทะลุประเทศไทยเลยกับ การเที่ยว3 วัน 4 คืนครับ
ปะดอก
ก็ยาวไปครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ